สวัสดีครับผม โน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมหน้าเว็บนะครับ มันจะให้เราปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ สิบห้า ชิ้น แล้วมันก็จะได้ Primogem รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogem นะครับ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยประมาณ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มันบอกว่าเลือกวัสดุ สาม อย่างจาก สี่ อย่าง ก็คือเนี่ยมันจะให้เราเลือกมา สาม อย่างจาก สี่ อย่าง ให้เราผสมเอง แล้วมันจะสุ่ม สุ่มได้อะไรไปดูตรงนี้ มุมขวาบนที่เป็นแผ่นกระดาษ เข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราบังคับ สาม อย่างนี้ มันก็จะได้เตียงมา แล้วอันต่อไปเป็นหน้ากาก หน้ากากบอกว่าใบ้มาให้แล้วว่า สอง อันแรกอ่ะใช้ไม้กับขันน้ำรั่ว อีกอันนึงใช้อะไรไปคิดเอาเอง ก็เหลือถังสีกับโบใช่ไหม แล้วมันบอกว่าสามารถใช้วัสดุซ้ำกันได้ และลำดับการผสมเนี่ยจะไม่มีผลต่อการสร้าง ก็คือสมมติว่าเอาไม้มาสองอัน อีกอันเป็นขันน้ำอ่ะ เราจะเอาไม้กับขันน้ำอ่ะสลับกันใส่ไม้แทนเข้าไปอย่างเงี้ย มันไม่มีผล ยังไงก็คือไม้สองขันน้ำหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ ไม้สองขันน้ำหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเดิม มันก็จะไม่ส่งผลต่อการสุ่มไอเทม มันก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดิม แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะมี quest ได้รับวัสดุเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้าไป มันจะมี quest รายวัน เข้าหน้าเว็บไซต์นี้กดรับ มันจะได้รับวัสดุพวกนี้ เข้าเกม genshin กดรับก็จะได้วัสดุเพิ่มเติม กดแชร์ก็จะได้รับวัสดุเพิ่มเติม แล้วมันก็บอกอีกว่าครั้งแรกในการสร้างจะไม่นับเวลา ครั้งที่สองในวันเดียวกันนะจะนับหนึ่งนาที ครั้งที่สามเป็นต้นไปในวันเดียวกันจะใช้เวลาสามนาที การออกจากหน้ากิจกรรมจะไม่ส่งผลต่อความคืบหน้า ก็คือออกหน้าเว็บก็ได้ไม่เป็นไร มันก็ยังจะคราฟให้อยู่ หากสร้างไปแล้วจะไม่สามารถหยุดกลางคันได้ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง วัสดุที่สร้างจะไม่ได้คืน กดสร้างไปแล้ว ถ้าได้ซ้ำก็ไม่ได้คืน น่าจะอย่างนั้นนะพอกดสร้างปุ๊บมันเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าไอ้รอบที่มันแนะนำให้เราอะตอนแรกเลยที่สร้างเตียงอะอันนั้นมันให้เราไปฟรีๆ ส่วนครั้งที่สองในวันเนี้ยมันก็ให้ฟรีเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเรา เอายิ่งพูดยิ่งงง ไม่ใช่อะไม่ใช่หน้ากาก มันกลายเป็นโต๊ะหนาทึบที่หนักและใช้งานได้จริง เห็นไหมมันจะนับหนึ่งนาทีละ อันนี้เป็นชิ้นที่สองของวันนี้ เป็นได้เป็นโต๊ะกลมหิน ปรากฏว่าที่ผมสร้างไปอะไม้ไม้น้ำจะได้โต๊ะกลมหิน ซึ่งเมื่อกี้ผมจะลองคราฟเป็นอันนี้ ผมไม่รู้ว่าอันสุดท้ายเป็นอะไรไง ผมจะใส่ไม้น้ำแล้วก็ถังสีสูตรที่เคยใช้เห็นไหม มันเตือนว่าเราใช้ไปแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเตียง ไม้สีน้ำ ไม้น้ำสี เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าที่มันบอกว่าลำดับการผสมไม่มีผลต่อการสร้างเนี่ยเป็นยังไง เตียงมันใช้ไม้น้ำสีใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไว้ข้างหน้า แล้วก็ไม้กับสีสลับกัน น้ำไม้สี เห็นไหม มันเป็นสูตรที่เคยใช้ไปแล้ว เรียงยังไง ลำดับการผสมอ่ะ ไม่มีผล กดสร้างไปนะ มันก็จะได้เตียงมา ซึ่งเราเอาออก เราไปที่หน้ากากกันต่อ เมื่อกี้ไม้ไม้น้ำไปแล้ว แต่ได้อันนี้ เราไปไม้น้ำ ไม้น้ำแล้วก็สี <laughs> สีมันสุดมันใช้ไปแล้วไงใช้ผสมเตียงเราเปลี่ยนเป็นโบ ปุ้งรอหนึ่งนาทีอ่ะเสร็จละได้อะไรเฮ้ยเหมือนจะได้หน้ากากเย่ได้หน้ากากมิต้าชูแล้วไม้ขันน้ำโบจะได้หน้ากากมิต้าชูดีลุกบอกว่านี่มันช่างเป็นการตกแต่งที่ไร้รสนิยมแอมเบอร์บอกว่า Hilichurl นี่ที่แท้ก็เป็นของปลอมนี่เองฉันวางหน้ากาก Hilichurl ไม้นะเอ้ยไม้สีไม้สีน้ำใช้ไม่ได้ละไม้น้ำโบไม้สีโบอ่าถูกต้องแต่ไม้เราหมดแล้วเอาเป็นสีน้ำเนี่ยมันไม่มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นว่าเป็นสูตรที่เคยใช้แสดงว่าเรายังไม่เคย craft แบบนี้มีอันไหนก็ craft อันนั้นเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเตือนให้เองหรือว่าเราจะลองเป็นสีอีกเนี่ยสีสามถังก็ได้สีน้ำโบสีโบโบเอาสีสีสีก่อนแล้วกันมันมีไหมอันที่ใช้สีสองถังอะสีสองถังสีสองถังแรกมีโคมแขวนแกะสลักกระดาษแล้วก็ต้นไม้เริงระบำเราไม่รู้ว่าถ้าใช้สีสามถังจะได้อะไรระหว่างสองอันนี้ไปดูกันสำหรับใครที่หาปุ่มล็อกเอาท์ไม่เจอให้กด refresh หน้าเว็บอะหนึ่งครั้งมันจะกลับมาหน้านี้แล้วมันจะเจอออกจากระบบอยู่ซ้ายบนของจอการสร้างสายรุ้งยากกว่าการสร้างเฟอร์นิเจอร์เสียอีกฮะอ้าวแสดงว่า <laughs> เมื่อกี้ผมใช้ถังสีทั้งสามอย่างไปเลยนะปรากฏว่ามันไม่ได้เฟอร์นิเจอร์มันคือเป็นแปรงทาสีซึ่งมันยากกว่าเฟอร์นิเจอร์เอางงดิงั้นก็เสียฟรีอะสิงั้นน้ำโบโบวันนี้ผมสร้างไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยชิ้นที่สามขึ้นไปมันจะนับสามนาทีอันไหนเหลือก็ใช้อันนั้นอะแล้วมันจะ random มาเอง <laughs> น่ารักอะเอาดาบเอาดาบไปสับไม้เนี่ยนะมาขันน้ำรั่วจะได้อะไร การทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากไม้กวาดก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยละเอ้าไม่เห็นมีเลยไม่เห็นไม่เห็นเป็นเฟอร์นิเจอร์เลยเมื่อกี้ผมใส่อะไรนะขันน้ำโบโบใช่ไหมขันน้ำโบโบได้ไม้กวาดจะว่ามัน delay ก็ไม่ใช่นะเมื่อกี้มันผม craft ไอ้นี่มันก็ขึ้นมาเลยนะไม้ไม้น้ำต้องไปวางก่อนเหรอก็ไม่มีนี่นี่ไงไม่มีคุณต้องการล้างเฟอร์นิเจอร์ที่วางอยู่ทั้งหมดโอ้อันอย่างใหญ่ติดหน้าต่างไม่ได้เออก็สมจริงดีนะเอาไว้ตรงเสาเสาสูงสูงโต๊ะเอ่มโต๊ะมันลากซ้ายขวาได้นะห้องอะห้องมีอย่างกว้างมันเป็นห้องแนวยาวนั่นแหละอ๋อ อ๋อนี่ไงอ๋อปิดตาได้ถ้าอยากปิดตากลับไปข้างนอกก็คือกดนี้ซ้ายต้องการบันทึกอ่าไปถ่ายรูปกันเถอะไม่ถ่ายฉันจะออกมาหน้านี้สิ่งที่ผมสรุปได้วันนี้ก็คือไอ้ของพวกเนี้ยมันมีโอกาสได้ของแปลกประหลาดที่มันบอกอะในกติกามันบอกว่าเนี่ยข้อสี่เนี่ยการสร้างเฟอร์นิเจอร์มีสูตรการผสมที่สอดคล้องกันการผสมสูตรที่เปลี่ยนไปอาจทำให้เกิดของแปลกๆซึ่งเมื่อกี้ผมได้แปรงทาสีซึ่งมันไม่นับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไอ้นี่มันก็เลยความคืบหน้ามันก็เลยได้แค่สามอันเท่าเดิมไม้กวาดก็เป็นของแปลกประหลาดมันก็ไม่นับเป็นเฟอร์นิเจอร์มันก็ไม่คืบหน้าหรือว่ามันอาจจะ delay อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ